ททบ 5 ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว เสนอ
ฟันธงครับ สวัสดีครับและก็ต้องฟันธงครับ ท่านอาจจะคุ้นเคยภาพกับผมฟันธงดวงชะตา ในบรรยากาศของพ่อครัวฟันธงอย่างนี้หลายคนอาจตั้งคำถามว่าผมทำไมมาทำรายการพ่อครัวฟันธง เด็กๆนั้นผมอยู่กับคุณย่าครับ คุณย่าทำอะไรผมเป็นลูกมือ แล้วก็พอโตขึ้นมาก็ต้องทำอาหารให้ที่บ้านทานเพราะว่าพ่อแม่ไปทำการค้าไม่มีใครอยู่บ้านจากนี้เป็นต้นไปประสบการณ์เล็กๆน้อยๆจากเด็กเดินตลาด จากบรรยากาศที่ได้เก็บเกี่ยวมา บางครั้งเราเป็นโหรก็อดอยากเป็นนะครับดังนั้นจึงต้องหาโอกาสเข้าครัวเข้าครัวก็จะเจอไข่เจอปลากระป๋อง จึงต้องเอา สิ่งที่อยู่ตรงหน้าน่ะทำอาหารแล้วเพื่อให้ถูกกับรสชาติของปากตัวเองแต่ รายการพ่อครัวฟันธงนี่นะครับ ผมจะเชิญแขกรับเชิญที่หน้าตาจิ้มลิ้มพิมเพลา ที่มีความสามารถในการทำอาหารเอาละครับเปิดรายการเป็นปฐมฤกษ์อย่างนี้นะครับคงต้อง ทำอาหารสักอย่างหนึ่งที่ผมชอบ ผมชอบต้มยำครับ แต่ไม่ใช่ต้มยำกุ้งเป็นต้มยำ ปลากระป๋อง เนื้อปลาแมคเคอเรล ของสามแม่ครัวครับ
ไม่สบายหรือเปล่าลูก
พ่อไม่รู้อะไรหรอกภาษาแม่ครัวก็ออกโฉมใหม่เจอจ้าจะตาย
ปลาแมคคาเรลแท้ในซอสมะเขือเทศตราสามแม่ครัว ออกโฉมใหม่ กระป๋องแดงแถบทอง ต้อนรับปลาแมคคาเรลแท้ชิ้นโตจากทวีปยุโรป ให้คุณได้อร่อยกันแบบเต็มคำโฉมใหม่จากสามแม่ครัว
แคลเซียมสูง ไม่สบายหรือเปล่าลูก
พ่อไม่รู้อะไรหรอกภาษาแม่ครัวก็ออกโฉมใหม่เจอจ้าจะตาย
ปลาแมคคาเรลแท้ในซอสมะเขือเทศตราสามแม่ครัว ออกโฉมใหม่ กระป๋องแดงแถบทองต้อนรับปลาแมคคาเรลแท้ชิ้นโตจากทวีปยุโรป ให้คุณได้อร่อยกันแบบเต็มคำโฉมใหม่จากสามแม่ครัว
แคลเซียมสูง
ครับท่านผู้ชมครับต้มยำเนี่ยใครก็ทำเป็นแต่ว่าบางทีนึกไม่ถึงว่าการทำต้มยำปลากระป๋องนะตัวเขาจากสามแม่ครัวเนี่ยจะ เป็นการกระตุ้นเตือนความรู้สึกให้ท่านอยากในบรรยากาศยามบ่ายๆอย่างนี้นะครับร้อนๆอย่างนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับก็ใส่ตะไคร้ลงไปนะครับตัวนี้ตัวเป็นข่านะครับใส่ลงไปอันนี้เป็นใบมะกรูดนะครับก็ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเสร็จก็ต้องรอไว้สักพักหนึ่งนะครับแล้วเราก็ต้องเตรียมอะไรบ้างเอาพริกนะครับพริกสดเป็นพริกขี้หนูนะครับมาโขกลงในครกเนี่ยโขกไม่ต้องให้เละแต่ต้มยำเนี่ยต้องเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเผ็ดจี๊ดจ๊าดเพราะว่ามีธาตุไฟ จะเสริมพลังนะอันนี้เป็นปลากระป๋องตาสามแม่ครัวเอาเนื้อปลาเนี่ยนะครับเสร็จแล้วน้ำกำลังเดือดเนี่ยใส่ลงไปเนี่ยเนื้อน้ำเดือดพักๆเนี่ยกำลังดีนะครับรอให้ได้สักพักหนึ่งใส่พริกครับลงไปนะครับ ดูแล้วว่าได้ที่นะประมาณสัก5 นาทีเทครับเทใส่ชามนะครับ เทไปเสร็จเนี่ยคุณต้องปรุงบางอย่างนะครับน้ำปลาเนี่ยน้ำปลาแท้ทาสามแม่ครัวใส่ลงไปน้ำมะนาวใส่ลงไปใครชอบเปรี้ยวมากใส่เยอะ เปรี้ยวน้อยใส่น้อยนะครับแต่ผมชอบเปรี้ยวมากเสร็จแล้วเอาพริกนี่หั่นใส่ลงไป มับลงไปเนี่ยโอ้โหคุณเอ๋ย รสชาติเนี่ย จะหาใดปานอยู่แห่งใดของโลกนี้ทำก็ทำได้ง่ายๆ บาดคอ แล้วนี่โรยด้วยผักชีป้าบลงไป หน้าตาน่าทานต่อไป จะมีคนหน้าตาดีๆ ซึ่งเมนูอาหารนั้นเธอไม่ได้คิดหรอก คุณนั่นแหละเป็นผู้คิด คิดมาทำไงคิดเมนูได้หรือมีเมนูพิเศษซึ่งต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของสามแม่ครัวนะครับในการทำ ส่งจดหมาย บอกรายละเอียดในการทำเครื่องประกอบอะไรมีอะไรบ้างทำอย่างไร ส่งจดหมายมาที่อยู่ตามที่ขึ้นบนหน้าจอเครื่องรับของคุณในขณะนี้นะครับใครที่โชคดีได้รับคัดเลือกเอาเมนูมาทำอาหารจานเด็ดผ่านรายการพ่อครัวฟันธงคุณจะได้รับเตาเซรามิกไฟฟ้า4หัวเป็นของขวัญจากแฟรงกี้ครับวันเสาร์หน้าพลาดไม่ได้กับพ่อครัวฟันธงเรามีนัดกันนะครับ
สนับสนุนรายการโดย เครื่องครัวแฟรงกี้
โอลีน อยากเห็นคนไทยมีจิตใจที่แข็งแกร่ง มีร่างกายที่แข็งแรง
อิ่มท้องแล้วต้องเปิดดวงชะตากับผมลักเลขานิเทศในดวง12ราศี1900 222 393เสียงผมฟันธงครับ
ททบ 5 ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว เสนอ
ฟันธงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อครัวฟันธงแขกรับเชิญวันนี้ก็ปอยปวีนา
ค่ะ
มาเยี่ยมรายการแล้วก็จะมาทำเมนูอาหารจานเด็ดให้ท่านผู้ชมได้ลองทำตาม
เด็ดแน่นอนค่ะ
แล้วปอยรู้ไหมว่าการคัดเลือกแขกเข้ามาร่วมรายการคัดเลือกไง
ก็ต้องน่ารักคุยเก่ง
โอ้โหท่านผู้ชมไม่ใช่ดูแล้วว่าจะมีแววดัง
ค่ะ
ปอยเกิดวันที่เท่าไหร่
9 ตุลา
เกิดราศีพฤษภก็ท่านผู้ชมราศีนี้เนี่ยคนดังๆเนี่ยคุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะ พลเอกสุจินดาคราประยูรถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อมีเสน่ห์ฉลาดผู้หญิงก็สวยฉลาดมีเสน่ห์เรื่องการงานนี่ดูได้เลยว่าปอยปวีณาดวงชะตาจะเป็นคนดังคนหนึ่งของเมืองไทยแน่ๆอันเนี้ยฟันธงเป็นไงแล้วดูได้เห็นชัดว่าจากนี้เป็นต้นไปเลยวันที่ 22 ตุลาดาวพฤหัสบดีจะเล็งจุดเกิดจะดังไปประมาณ 3 ปีชัดๆฟันธง
ไม่สบายหรือเปล่าลูก
พ่อไม่รู้อะไรหรอกภาษาแม่ครัวก็ออกโฉมใหม่เจอจ้าจะตาย
ปลาแมคเคอเรลแท้ในซอสมะเขือเทศตราสามแม่ครัวออกโฉมใหม่กระป๋องแดงแถบทองตอนรับปลาแมคเคอเรลแท้ชิ้นโตจากทวีปยุโรปให้คุณได้อร่อยกันแบบเต็มคำโฉมใหม่จากสามแม่ครัว
แคลเซียมสูง ไม่สบายหรือเปล่าลูก
พ่อไม่รู้อะไรหรอกภาษาแม่ครัวก็ออกโฉมใหม่เจอจ้าจะตาย
ปลาแมคเคอเรลแท้ในซอสมะเขือเทศตราสามแม่ครัวออกโฉมใหม่กระป๋องแดงแถบทองตอนรับปลาแมคเคอเรลแท้ชิ้นโตจากทวีปยุโรปให้คุณได้อร่อยกันแบบเต็มคำโฉมใหม่จากสามแม่ครัว
แคลเซียมสูง
ครับหน้าที่ต่อไปเป็นหน้าที่ของแม่ครัวครับ
ค่ะ
แม่ครัวปอยจะทำไงครับ
ก็ เดี๋ยวนะคะก่อนอื่นนะคะเรามีจดหมายจากทางบ้านนะคะจากคุณสุวรรณาโลสันเตี้ยนะคะ
คือส่งวิธีการทำ
ใช่เขาแนะนำมาว่าให้เราทำสลัดปลาน้ำหนาว
โดยทำจากชูชีเนื้อปลาคาเรลก็เดี๋ยวเทแล้วเลือกเอาเฉพาะเนื้อปลาเอาน้ำออกนะครับ
ชูชี
ต่อไปปอยทำไง
ต่อไปนะคะเราก็จะตั้งไฟเพื่อจะทอด
คาเรลของสามแม่ครัวเอามาชุบแป้ง
ใช่ค่ะ ชุบแป้งนะคะ
การทอดเนี่ยต้องรอให้มันแบบได้ที่หลังจากนั้นเนี่ยทำไงปอย
ค่ะ ทอดเต้าหู้ต่อ
เต้าหู้ต่อนะ
อาจารย์ลองดูมั้งไหมคะ
เต้าหู้นะเอามาชุบแป้ง
ค่ะ
แล้วก็ใส่ลงไปเอาปอยกดหน่อย
โอเคค่ะแล้วก็จะมาทำ
ต่อไปทำไงปอย
น้ำจิ้มค่ะเราใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ
ระหว่างที่กระทะร้อนแล้วก็ใส่ไปเลยนะ
แล้วก็อันนี้ก็พริกเหลืองกับกระเทียมมาโขลกรวมกันนะคะ
มาโขลกรวมกัน
แล้วก็ใส่ลงไป
น้ำตาลปึก
เราก็คนไฟไม่ต้องแรงมากนะคะอาจารย์ก็ที่ขาดไม่ได้ค่ะน้ำปลา
ครัวนะ เคี่ยวจนกระทั่งแบบได้ที่นะ
จานนี้เราก็จะมีเส้นหมี่นะคะแล้วก็มีแตงกวาถั่วงอกนะคะลวกแล้วก็อันนี้คือผักบุ้งจีน
ครับ
สีแดงๆนี่คือพริกชี้ฟ้าเอามาหั่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาจัด เป็นนั้นว่าเสร็จพิธีค่ะ แค่นี้ก็โอเคแล้ว
ไม่เหมือนปลากระป๋องเลยอ่ะ
<laughs> มันอยู่ในจาน
เพราะคนชอบคาดหวังว่าไอ้ปลากระป๋องเนี่ยมันก็เป็นปลากระป๋องนี่มันไม่ใช่แล้วเนี่ยมันรสชาติมัน
ค่ะ
มันดีกว่ากันเยอะเลยขอฟันธงวันนี้มาเยี่ยมเยียนทางรายการพ่อครัวฟันธงก็ต้องมอบของขวัญให้ นี่นะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากสามแม่ครัวเห็นว่าชอบตั้งแต่เด็กๆครับ
อืม ขอบคุณค่ะ
ท่านที่ชมรายการมีโอกาสมีส่วนร่วมกับทางรายการได้โดยที่ท่านส่งจดหมายแนะนำเมนูอาหารและวิธีการทำเมนูที่ได้รับการออกอากาศจะได้รับของขวัญจากทางรายการครับเป็นเตาเซรามิกไฟฟ้า4หัวจากแฟรงกี้เป็นของขวัญครับสำหรับวันนี้ คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ค่ะ
และในวันเสาร์หน้าอย่าพลาดกับพ่อครัวฟันธงมีเมนูเด็ดๆอะไรท่านต้องติดตามแล้วพบกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย เครื่องครัวแฟรงกี้
โอลีน อยากเห็นคนไทย มีจิตใจที่แข็งแกร่ง มีร่างกายที่แข็งแรง
อิ่มท้องแล้วต้องเปิดดวงชะตากับผมลักเลขานิเทศในดวง12ราศี1900 222 393เสียงผมฟันธงครับ
ททบ 5 ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว เสนอ
ฟันธงครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แหมมาเยี่ยมครัวฟันธงในวันนี้เป็นครัวฟันธงของสามแม่ครัว ก่อนที่จะไปทำเมนูอาหารจานเด็ดเนี่ย
ค่ะ
มีอะไรอยากถามไหมในฐานะที่
โอ้โห เยอะมากเลยค่ะแหมไม่น่าเปิดช่องเยอะมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยว่า มีซื้อบ้านใหม่ จะเปิดตัวหนังสือทำธุรกิจ แล้วก็ที่สำคัญอยากรู้ว่าชีวิตนี้จะได้แต่งงานกับเขาไหม
เห็นได้ชัดเลยว่าปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอเริ่มจะดีแป๊กจะดีแป๊กมันเหมือนมีราเขาเรียกดวงชะตาเกิดราศีเดียวกับท่านนายกรัฐมนตรีไง เหมือนจะดีแป๊กเหมือนจะดีแป๊กคือแต่พอหลังจากเดือนกันยาตุลาดวงชะตารุ่งโรจน์ พนม
ไม่สบายหรือเปล่าลูก
พ่อไม่รู้อะไรหรอกก็สามแม่ครัวก็ออกโฉมใหม่เจอจ้าจะตาย
ปลาแมคเคอเรลแท้ในซอสมะเขือเทศตราสามแม่ครัวออกโฉมใหม่กระป๋องแดงแถบทองตอนรับปลาแมคเคอเรลแท้ชิ้นโตจากทวีปยุโรปให้คุณได้อร่อยกันแบบเต็มคำโฉมใหม่จากสามแม่ครัว
แคลเซียมสูง ไม่สบายหรือเปล่าลูก
พ่อไม่รู้อะไรหรอกก็สามแม่ครัวก็ออกโฉมใหม่เจอจ้าจะตาย
ปลาแมคเคอเรลแท้ในซอสมะเขือเทศตราสามแม่ครัวออกโฉมใหม่กระป๋องแดงแถบทองตอนรับปลาแมคเคอเรลแท้ชิ้นโตจากทวีปยุโรปให้คุณได้อร่อยกันแบบเต็มคำโฉมใหม่จากสามแม่ครัว
แคลเซียมสูง
วันนี้เราจะทำเมนูอาหารชื่ออะไรครับ
จดหมายฉบับนี้นะคะแนะนำสูตรอาหารมัจฉาแหวกวารีค่ะของคุณ
มัจฉาแหวกวารี
ใช่ก็คือปลาว่ายน้ำนั่นแหละค่ะของคุณกิติยาพรมิยะค่ะ
แสดงว่าเนี่ยส่งจดหมายมาแล้วแนะนำรายการอาหารอย่างละเอียดแต่วันนี้เดี๋ยวให้คุณวาโซเริ่มต้นเลยต้อง
ได้เริ่มต้นก็คือเอากระทะตั้งไฟไว้นะคะให้ร้อนด้วยไฟปานกลางแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ
ใช้ปลากระป๋องของสามแม่ครัว
ใช่นี่เราต้องแยกส่วนกันเนื้อปลากับซอสต่างหาก
เอาเนื้อแยกจากน้ำ
ใช่แยกจากซอสนะคะก็คือเอาปลามาชุบที่แป้งสาลีก่อน
แล้วก็ชุบไข่อันนี้
ชุบไข่ใช่ค่ะเพื่อที่ไข่เนี่ยจะเป็นตัวทำให้เกล็ดขนมปังเกาะติดที่เนื้อปลาเสร็จแล้วก็เอาลงทอดเลย นะคะเหลืองได้ที่ตักใส่จาน
นะครับ
ทีนี้นะคะเราก็มาทำน้ำซอสราดที่ปลาที่เราทอดไปแล้วนะคะ
อันนี้เป็นเนยใช่ไหม
เนยจืดนะคะพอเนยละลายเสร็จแล้วนะคะน้ำซอสใส่ไปหน่อยหนึ่งก่อนนะคะใส่หอมใหญ่
เนี่ยเป็นเทคนิคว่ากระเด็นปุ๊บต้องรีบใส่ตัวอื่นเข้าไป
ใช่ค่ะ
สกัดกั้นในการกระเด็นเลยนะ
ดูมีสีสันน่ารับประทานมากๆแล้วก็ตามด้วย
เอาตามด้วยเอาน้ำซอส
หน่อยนึง
เหลือจากปลากระป๋อง
ค่ะและที่สำคัญนะคะก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาตาสามแม่เกลือของเราเหยาะไปเสร็จแล้วนะคะก็โรยพริกไทยเสร็จแล้วก็ราดให้สวยงาม
ขอชิมหน่อย
เป็นไงคะ
รสชาติเยี่ยมมากเลยคุณอยากลองชิมดู อร่อยเนาะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
มันมีความเปรี้ยวนิดๆของมะเขือเทศ
ของซอส
เนี่ยเห็นไหมฮะแล้วมีความเขียวของพริกหอมเข้าจมูกแล้วตัดกับกลิ่นเนื้อแม่ปลาแมคเคอเรลรับรองว่าอร่อยกลมกล่อม แต่วันนี้นะครับคงจะต้องมอบของขวัญที่มีค่าสำหรับครัว ก็คือผลิตภัณฑ์ของสามแม่ครัว
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการแล้วก็อยากจะมีส่วนร่วมก็คือต้องส่งจดหมายบอกเมนูอาหาร
แนะนำเข้ามาเนอะมีสูตรเด็ดๆอะไรใช่ไหม
มีสูตรเด็ดๆอะไรโดยมีส่วนประกอบโดยผลิตภัณฑ์ของสามแม่ครัว ท่านที่ได้รับการคัด
เลือกจดหมาย
เข้ามาทำในรายการอย่างเงี้ยนะครับจะได้รับของขวัญจากแฟรงกี้เป็นเตาเซรามิกไฟฟ้า4หัวครับส่วนท่านที่จะส่งจดหมายเข้ามานะครับดูที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอเครื่องรับของท่านในขณะนี้นะครับแล้วก็ขอให้ติดตามชมรายการพ่อครัวฟันธงนะครับซึ่งผมจะมาฟันธงวันนี้ผมและคุณแวโซต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย เครื่องครัวแฟรงกี้
โอลีน อยากเห็นคนไทย มีจิตใจที่แข็งแกร่ง มีร่างกายที่แข็งแรง
อิ่มท้องแล้วต้องเปิดดวงชะตากับผมลักเลขานิเทศในดวง 12 ราศี 1900 222 393 เสียงผมฟันธงครับ
ททบ 5 ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว เสนอ
ฟันธงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่พ่อครัวฟันธงนะครับสำหรับในวันนี้จะมา ให้คุณมิ้นท์อาทิตยาฟันธงอาหารจานเด็ด
ค่ะจะให้อาจารย์ดูดวงให้ก่อนก่อนทำอาหารค่ะ
ได้ ใครมาหาผมก็ต้องให้ผมฟันธง <laughs> ดวงชะตาเกิดราศีพฤษภถ้าดูตามวันที่เกิดจะอยู่พิจิก
อืมค่ะ
ถ้าเรื่องการงานเนี่ยดูเลยชัดๆเลยเป็นคนที่เหมาะทำงานด้านวงการบันเทิง
เหรอคะ
ถ้าทำธุรกิจก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศแต่ถึงอย่างไรก็ตามทีมีข่าวดีจะบอก
คืออะไรคะ
จากนี้ไปไม่เกิน2 ปีแต่งงานฟันธง
ไม่สบายหรือเปล่าลูก
พ่อไม่รู้อะไรหรอกก็สามแม่ครัวก็ออกโฉมใหม่เจอจ้าจะตาย
ปลาแมคเคอเรลแท้ในซอสมะเขือเทศตราสามแม่ครัวออกโฉมใหม่กระป๋องแดงแถบทองตอนรับปลาแมคเคอเรลแท้ชิ้นโตจากทวีปยุโรปให้คุณได้อร่อยกันแบบเต็มคำโฉมใหม่จากสามแม่ครัว
แคลเซียมสูง ไม่สบายหรือเปล่าลูก
พ่อไม่รู้อะไรหรอกก็สามแม่ครัวก็ออกโฉมใหม่เจอจ้าจะตาย
ปลาแมคเคอเรลแท้ในซอสมะเขือเทศตราสามแม่ครัวออกโฉมใหม่กระป๋องแดงแถบทองตอนรับปลาแมคเคอเรลแท้ชิ้นโตจากทวีปยุโรปให้คุณได้อร่อยกันแบบเต็มคำโฉมใหม่จากสามแม่ครัว
แคลเซียมสูง
วันนี้มิ้นจะมาทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวจะทำนะคะนี่มีจดหมายจากคุณนิตยาด้วยนะคะก็เมนูวันนี้เป็นมัทฉะหุ้มเกราะค่ะ
ครับต้องใช้เนื้อปลาแมคเคอเรลนะครับราดพริกนะฮะนี่เนื้อเขาแน่นปักเลยสามแม่ครัวเนี่ยนะต้องบดใช่ไหมมานี่มิ้นเดี๋ยวผมจัดการให้เองยีเนื้อปลานะ
อือฮึ ใช่ต้องยี อ่ะให้อาจารย์ยีเดี๋ยวต้องเทน้ำออก
เดี๋ยวต้อง เอามัทฉะหุ้มกรอบต้องเอาแต่เนื้อใช่ไหม
เอาแต่เนื้อค่ะ ใช่อันนี้เทน้ำออกแล้วไงคะอาจารย์
เอาเทน้ำออกแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวตอนนี้มิ้นจะมาเริ่มผัดตัวเครื่องปรุงตัวไส้มันนะคะเดี๋ยวเริ่มจากใช้น้ำมันเล็กน้อยนะคะ
ครับของ
ขั้นแรกนะคะเดี๋ยวมิ้นจะใส่กระเทียมลงไปก่อนนะคะอาจารย์เนาะ
เห็นไหมหอมทีเดียวแหละนะ เห็ดหอม
อันนี้เห็ดหอมค่ะ
อันนี้ต้องไปแช่น้ำก่อนแล้วหั่นใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
แล้วอันนี้
อันนี้หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่
แล้วก็แครอทค่ะ
แครอทนะ
ใส่อย่างละนิดนะคะ หอมยังคะ
หอมแล้ว
เดี๋ยวจะใส่วุ้นเส้นค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราต้องปรุงรสใช้ซีอิ๊วขาวตราสามแม่ครัวนะคะแล้วก็ซอสถั่วเหลืองตราสามแม่ครัวด้วยค่ะผัดเริ่มแห้งแล้วนะคะ
โอ้นี่มิ้นขั้นตอนสำคัญเลย
ใช่ใช่
คืออะไร
ต้องใส่เนื้อปลา
เนื้อปลา
เดี๋ยวผัดให้แห้งสักพักแล้วเดี๋ยวเราจะชิมกันแล้วค่ะอาจารย์เอาละค่ะตอนนี้ถึงขั้นตอนการห่อแล้วก็ต้องนำไปทอด
หุ้มเกราะอันนี้เราตั้งกระทะรอร้อนอันนี้เป็นเสือลำแพนเหรอเนี่ย
ต้องให้กระทะร้อนก่อน ไม่ต้อง สาหร่าย
อ๋อสาหร่ายทะเลนะ
พอดีเป๊ะเลยเนาะไม่เยอะไม่น้อยอ่ะ
ครับ
แล้วก็พับข้างๆนะคะ ไม่ให้มันหลุดไหลเวลาที่เราทอด
ครับท่านผู้ชมครับเรื่องอย่างนี้ผู้หญิงเขาถนัดค่อยๆพับไปนะ
พับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องปิดหัวปิดท้ายนี่แป้งค่ะ
ไม่ใช่กาวนะ
ไม่ใช่กาวแป้งละลายน้ำแล้วออกมาสวยงามโอเคเดี๋ยวต้องชุบไข่ขาวก่อนนะแล้วก็มา ขนมปังทอดแล้วนะอาจารย์โอ้
ทอดเลย
เอาละค่ะโอเคสวยงามค่ะ
อร่อยครับ ผมมั่นใจเลย อร่อยเหลือเกิน ท่านผู้ชมต้อง ลองทำทานแล้วล่ะอร่อยจริงๆเราจะมอบแม่ครัวไปช่วยถึง3คนนี่เลยเป็นผลิตภัณฑ์จากสามแม่ครัว
ขอบคุณมากค่ะ
มอบให้ไว้เป็นเพื่อนที่บ้าน
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ส่งจดหมายแนะนำเมนูอาหารแล้วมีแขกรับเชิญมาทำรายการอาหารให้ท่านได้ชมนั้นจะได้รับเตาเซรามิกไฟฟ้า4หัวเป็นของขวัญจากแฟรงกี้นะครับพบกับรายการพ่อครัวฟันธงสำหรับวันนี้ผมและคุณมิ้น
ค่ะ
ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย เครื่องครัวแฟรงกี้
โอลีน อยากเห็นคนไทย มีจิตใจที่แข็งแกร่ง มีร่างกายที่แข็งแรง
อิ่มท้องแล้วต้องเปิดดวงชะตากับผมลักเลขานิเทศในดวง12ราศี1900 222 393 เสียงผมฟันธงครับ